สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กิฟกับเพชรวันนี้มีข่าวดีพิเศษจะขอแจ้งนะคะ
ข่าวดีอะไรคะพี่กิฟต์
<laughs> คือว่าเราจะแจกเงิน ห้าสิบ เหรียญค่ะ เป็น gift card ของ Amazon
ต้องทำยังไงบ้างเอ่ย
เออ ก็คือว่าต้อง subscribe channel ของเราของพี่กิฟต์นะคะ twenty-three Home เนี่ย YouTube เนี่ยแหละค่ะ
แค่นั้นเลย
อืมแค่นั้นเลย
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคน win ต้องทำไงบ้างคะ
ก็คือว่าเอ่อใน Facebook นะคะ ถ้าจอย Facebook มันอยู่ที่ถามตอบทุกอย่างเกี่ยวกับเอ่อ
อือฮึ
Real Estate
ใช่ค่ะ
นะคะ เป็นกลุ่มของเราทั้งนั้นน้องเจจะ add เข้าไปในนี้ แล้วก็ส่ง message หาตรงนั้นได้เลยค่ะว่า โอเค subscribe channel พี่กิฟไปแล้วนี่คือเรารู้ว่าเป็นใคร แล้วเวลาเราจะ
ค่ะ
draw gift card เนี่ยเราก็จะส่งชื่อขึ้นมา แล้วเราก็จะ pick หนึ่งท่าน
อือฮึ
ใช่ไหม
โอเค
เออ
วันไหนคะพี่กิฟต์
วันที่วันนี้ก็คือขอเวลาหนึ่งเดือนได้ไหมน้องเพชร
โอเค
เออ
ก็เป็นสิ้นเดือน June แล้วกันนะ
สิ้นเดือน June เนาะเราจะ draw หนึ่งท่านผู้โชคดีหนึ่งท่าน
จะได้ไปเลย ห้าสิบ เหรียญนะคะก็
จะได้ไปเลยห้าสิบเหรียญ
อย่าลืมมา subscribe แล้วก็บอกเพื่อนแล้วก็แชร์ให้เพื่อน
อย่าลืม
subscribe ช่องพี่กิฟต์กันด้วยนะคะ
ค่ะ
นอกจากที่เรา subscribe แล้วเนี่ย เรายังจะได้ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการซื้อบ้านนะคะในอเมริกา โดยเฉพาะใครที่อยู่ในเวอร์จิเนียนะคะแมริแลนด์แล้วก็ ดี ซี เนี่ยจะได้ความรู้ไปอย่างมากๆเลย เพราะว่าพี่กิฟต์เนี่ยดูแลสามรัฐนี้นะคะ
ได้ค่ะ แล้วก็น้องเพชรก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ Market Real Estate ของพวกเราอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ฉะนั้นนะคะถ้าสนใจอยากจะมี topic อะไรพิเศษ อยากจะรู้ส่งมา message ให้พวกเราได้เลยนะคะ ที่กลุ่มของเราคือถามตอบทุกอย่างเกี่ยวกับ Real Estate Subscribe แล้วจะได้เงิน ห้าสิบเหรียญค่ะ
ห้าสิบเหรียญ
เจอกันค่ะ